วันนี้ก็มาธรรมสัญจร เดี๋ยวโยม จะมาถามอะไรก็ตอบตามความเป็นจริงนะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งตรงไหนทีเอาตรงนี้ก็ได้เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอเก้าอี้
ถามอะไร
เดี๋ยวรอ ของโยมมี แล้วตอนนี้ โยมอยู่กับใครที่บ้าน
อันนี้อยู่คนเดียว
เหรอ
ก็ติดกันเนี่ยน้องคนพิการน่ะน้อง
แล้วแล้วแล้วโยมอยู่นานอย่างที่นี่อยู่นี่
อยู่ตั้งแต่เกิดอ่ะ
โอ้หลายปี
จนหกสิบกว่าไปแล้ว
แล้วตอนตอนนี้ทำอะไรอยู่
ทำดอกไม้แล้วก็ลงไข่หาปลาหาอะไรไปมั่ง
เดี๋ยว ดอกไม้อะไรนะ
ดอกสโหน
ดอกสโหนเป็นแบบไหนดอกสโหน
เออ ตอนนี้ไม่มี
อ๋อนี่เหรอนี่ดอกที่ที่อยู่ในขันน่ะดอกสโหนน่ะ
อ๋อไม่ใช่อ่ะ เพิ่งแล้วเพิ่งยังไปหยิบ
คือ คือยังไงดอกไม่อะไรดอกสโหน
หยิบตะกร้ามั้ย
คือไปเก็บมาขายเหรอ
อันนี้ก็เก็บมาขายด้วยจ้ะเวลาเรา แบบว่าเป็นรายได้
อ๋อไอ้นี่อะไร
ของเรา ดอกสโหนที่ขึ้นในคลอง
อ๋อ ไอ้นี่ก็ดอกสโหนใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ เอาเอาเก้าอี้มา เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งคุย เออ อันนี้ก็ได้
วางดีๆนะเดี๋ยว
ไม่มุมนี้ดีกว่าไหมจะเป็นมุมนี้
อ้าวพัด เออโยมโยมโยมมานั่งก็ได้
ไม่ได้จะต้องเฉียงนี่สิ
เดี๋ยวต้อง เฉียงแล้ว
แล้วหนูจะตั้งหลังกล้อง
อ้าว
มาช่วยเหลือเอาก็ดีเลยช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยายมา นั่งนี่ก็ได้
อ่านี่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 อ่าอย่างนี้นี่
นั่งนี่ก็ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ตั้งนี่หรอกคะเนี่ยตั้งหันหลังเสา
นี่นี่
หันหลังเสาแค่นั้นก็คือ อืมอืมไม่ใช่นี่
อ่าเอาเอามามามาอันนี้โยมมานั่งนี่เดี๋ยวจะได้เห็นกัน เออ เออนั่งนั่งครับไปไหนไหนดอกสโหนไงนะ
นี่แหละ นี่
อ๋อ ดอกไม้ผลิตเหรอ
อ่าดอกไม้ผลิตตอนแรกก็ไปกู้เงินออมสินมามาซื้อ
กู้ออมสินกู้ยังไงนะเวลาไปกู้มาที่ไปไปกู้มาเท่าไหร่
ต้ม เออสี่หมื่นกู้ในกลุ่มอะกู้กันหลายคน แต่นี่
สี่หมื่นเนี่ยแล้วแบ่งกันคนใช้คนเดียวหรือสี่หมื่น
สี่หมื่นนี่แหละแต่หักค่าอะไรไปบ้างก็เหลือมาสามหมื่นฝาเอง ก็เราจะต้องมาซื้อต้นเนี่ยซื้อต้นที่จะมา เพราะว่าช่วงนี้มันจะมีต้นสโหนมาขาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โยมกู้มาแล้วเพื่อเพื่อเพื่อมาทำดอกสโหน แล้วแล้วแล้วกู้มานานยัง
โอ้หลายปีแล้วก็ไม่มีจะให้ของที่ก็ไปผ่อนห้าร้อยมั่งเจ็ดร้อยมั่งเดือนหนึ่งอ่ะ ก็ยังติดค้างอยู่เยอะอยู่
อ๋อ แล้วแล้วขายยังไงพวกนี้
อันเนี้ยเขาให้ดอกละบาทห้าสิบ
แล้วแล้ววันหนึ่งทำได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ ก็มีรายได้ประมาณทำแล้วสี่สิบบาทห้าสิบบาทเพราะเราก็ไปเนี่ยหาเก็บอะไรมาขายบ้างเสริม อันนี้เราทำช้าไง
อ๋อแสดงว่าที่กู้มาตอนนั้นก็เอามาทำทุนด้วยแล้วก็กินไปด้วย
ใช่ ใช่
อ๋อแล้วก็ก็ต้องก็ต้องมาผ่อนจ่ายด้วย
จ้ะ
อืม
มันก็เลยไม่พอไม่ค่อยพอกินพอใช้
อืม
แฟนป้าไม่มีเสียไว้นานแล้ว
ตกลงรายรับโยมจริงๆเนี่ย เราเราได้มาทางไหนบ้างก็คือทำดอกไม้ผลิต
ดอกไม้ผลิตแล้วก็เก็บอะไรแต่อะไรขายเงี้ยใครจ้างทำความสะอาดบ้านแล้วก็ไป
แล้ว อ๋อแล้วครอบครัวโยม ลูกอะไร
ลูก
สามี
ลูกก็อยู่สามีไม่ไม่มีเสียไปนะหลายปีแล้ว
แล้วทีนี้ลูกเขาผ่อนหนักผ่อนเบาอะไรไหมช่วยยังไงบ้าง
ก็ช่วยก็ให้ ห้าร้อยพันหนึ่งอะไรเงี้ย
เดือนหนึ่งเหรอ
จ้ะ มันก็สำหรับอายุเนี้ยนะมันก็ แย่ดีนะไม่ได้เช่าบ้านอยู่ เป็นบ้านของเรา
อืม
นี่ยังจะว่าไป ทำโครงการไปขอเทศบาล ให้มาทำหลังคาให้
อ๋อ
สำหรับคนสูงอายุ ประมาณนั้น
แล้ว ดอกสโหนนี่หมายถึงว่าถ้าเราทำเยอะก็ได้ขายเยอะหรือว่าเขามีให้จำกัดว่ามัน
ก็ได้ขายเยอะ
อ๋อแต่ทำได้แค่
ประมาณนั้นเนี่ยตามกำลังของเราเพราะว่า
สี่ห้าสิบบาท
ใช่
ต่อต่อต่อวันใช่ไหม
ต่อวันซึ่งหักต้นทุนไปแล้วยี่สิบบาทสามสิบบาทแล้วเนี่ยหักค่าอันเนี้ย โอ้ว่าจะทำได้ก็ มันเป็นไอ้นี่ของชาวบ้านอ่ะที่ถ้าเราไม่ทำวันนี้ เราก็อายุมากแล้วจะไปทำอะไรกินน่ะ
แล้วแล้วโยมได้ดื่มดื่มเหล้าไหมกินเหล้าไหม
ก็บางครั้งก็กินกันกินกับยาลมยาอะไรอย่างเงี้ย แก้ปวดเมื่อยแก้อะไรไป แต่
กินบ่อยแค่ไหนวันวัน
ก็ไม่บ่อยอ่ะ
เช้า
ไม่กินจะกินตอนกินข้าวก่อนกินข้าวสักสองจอกอะไรประมาณเนี้ย
เย็น กินเพื่อ
เหมือนมันแค่สุขภาพแค่เลือดลมอะไรประมาณเนี้ยกินแล้วก็ใส่ยาลมไป ในแก้วสักสองช้อน ก็ดีอ่ะ
แล้วตกเท่าไหร่นะแก้วหนึ่ง
แก้วหนึ่งก็ห้าบาทประมาณห้าบาท
ห้าบาท แล้ว ถ้าไม่กินน่ะ
ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่กินก็ไม่กิน
แต่ทุกวันนี้ก็กินทุกวันอยู่
ก็ไม่ทุกข์นะ ก็กินมั่งไม่กินมั่ง
นี่นี่ถือถือถือว่าติดเหล้าอย่างไง ติดไหม
ไม่ติดอ่ะ
ไม่ติด
เพราะบางวันเราก็ไม่ได้กินไปทำงานอะไรเราก็ไม่กิน มันไม่ใช่ของที่ว่าเราจะต้องกินทุกวันหรืออะไรประมาณนี้ ก็กินบ้างไม่กินบ้าง
แล้วถ้าไม่กินมันมันจะดีกว่าไหมหรือว่ายังไง
ดีฝ่า
อ๋อ
แต่บางทีเราก็นึกถึงว่าเราก็ไม่ได้กินอะไรแบบเยอะแยะอะไรประมาณเนี้ยเราไปคิดอย่างนั้นจริงๆอ่ะแต่ถามว่าเราไม่กินก็ได้ มันไม่ใช่ไอ้พวก
แล้วแล้วโยมเห็นประโยชน์ไหมเวลากินเข้าไป
ก็ ถ้ากินน้อยเราในใจเราคิดว่ามัน ก็ ไม่เป็นไร คือว่าเลือดลมเราก็หมุนเวียนดี แต่กินเยอะมันก็ไม่ดีไม่ว่าใครอะ กินเยอะไม่ไม่ดีแน่
โอเคถ้าอย่างนั้นก็ เดี๋ยวช่วยสักสักเล็กน้อยแล้วกัน ก็เดี๋ยวไว้สัก สักสี่พันเอาไว้ให้โยมพอ มีทุน นิดๆหน่อย
อันนี้มาจากไหนกันจ๊ะ
ๆวัดพระพุทธแสงธรรม
อ๋อ
ถ้า ถ้าถ้าไม่กินเลยนะโยมจะได้วันนี้ประมาณสองหมื่น แต่เพราะการกินเหล้าก็ก็ให้สี่สี่พัน
ก็บอกแล้วทำพูดจริงพูดเรื่องจริงเรา
เนี่ยถูกแล้วถูกแล้วก็ก็ก็ไม่ควรโกหก
ไม่โกหก
พอโกหกไปก็ มันได้มาก็ไม่สบายใจ
จ้ะ
เอารับไปสี่พัน
เราเรามาคุยกันเรื่องจริง
แต่นี้ช่วยเรื่องว่าให้โยม เอาไว้ดำรงชีวิต
ดีเลยฉันจะได้ไป ใช้ที่นี่เขามั่งออมสิน
เอาให้ไปสี่พัน
ขอบคุณนะจ๊ะ
แต่
ขอบคุณจ้ะ
ถ้าหยุดได้ก็น่าจะดี
จ้ะ
นะเพราะว่ามัน ประโยชน์มันก็คืออย่างที่ว่าถ้าโยมกิน แล้วเรามีเหตุผลเพื่อเพื่อเพื่อจะกินมันเราก็ต้องกินต่อแต่ถ้าเราไม่ใช้เหตุผลกินแล้วมันเราเราอยู่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องกินและห้าบาทก็ยังพอเป็นเงินไป
จ้ะ
อย่างน้อย ทบไปเรื่อยๆ
จ้ะ
นะทบไปเรื่อยๆและโดยเฉพาะสุขภาพด้วย
จ้ะ
เพราะว่าตับมันเองกับเหล้าร่างกาย มันก็ ไม่ค่อยถูกกับเหล้าเท่าไหร่ร่างกาย
จ้ะ
พอกินเข้าไปมันจะมีโรคนะ ญาติโยมใน
ขอบคุณมากนะจ๊ะที่มาช่วย
ในหนึ่ง นะในหนึ่งนาทีก่อนจะจบรายการก็ ก็ทุกชีวิตก็ต้องสู้แล้วก็ดิ้นรนกันไป เพียงแต่ว่าใครจะมีช่องทางชีวิต แนวทางชีวิต และการทำตัวของตัวเองแล้ว ความเจริญความเสื่อมมันก็อยู่ที่บุคคลนะที่เราจะแสวงหา บางคนเกิดมาชาตินี้ก็แสวงหาเพื่อมรรคผลพระนิพพาน บางคนเกิดมาแสวงหาเพื่อชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจหรือบางคนแสวงหาเพื่อความร่ำรวย หรือบางคนก็เป็นทาสแห่งความความเมาก็สุดแล้วแต่ ชีวิตคนเราก็ ความคิดก็เป็นของตัวเอง หัวใจก็เป็นของตัวเองก็อยู่ว่าเราจะตั้งจิตยังไงตั้งความคิดยังไงนะ แล้วข้าวหุงกินไหม
คะ
หุง ข้าว
หูกิน
เดี๋ยวเอาข้าวให้สักสี่ลูกนะเดี๋ยวโยมเดินตามไปเอานะ
จ้ะ
อ่า อ่าแล้วโยมจะเอาไหมวิทยุให้ฟังไหม มีวิทยุเป็นธรรมะเอาไหม
แค่ แค่ดี
ดีเหรอ
มาเล่นวิทยุ
กลับไปวิทยุให้ไปฟัง เสียบปลั๊กแล้วก็จะชาร์จไปในตัวนะกลางคืนก็เสียบชาร์จไว้กลางวันถอดปลั๊กก็มาฟังนะเอานี่เป็นแบมือ
จ้ะ
ถ้า เลขหนึ่งกับเลขสองเนี่ยนะถ้ากดรีโมทหนึ่งสองนี่สวดมนต์ทำวัดแปลเช้าหนึ่งเย็นสองนอกนี้บรรยายธรรม สามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงก็บันทึกอยู่ในนั้นนะแฟลชได้อยู่อยู่ข้างหน้านะเห็นไหม
แล้ว แล้วฟังอย่างอื่นได้ป่ะ
ได้ เดี๋ยวมีวิธีใช้อยู่ อ่ะ นี่นี่มีคู่มือนะแบมือ
จะฟังลิกงลิเกนะ
เอาเอาเอาไปแบบแบมือ
ขอบคุณจ้ะ
อ่าสาธุเอานะ
ที่มีน้ำขึ้น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นอีกเดี๋ยวขึ้น
เดี๋ยวข้าววางไว้ที่ที่ปากซอยไว้สี่ลูกเดี๋ยวโยมไปเอาเองนะ
จ้า
ข้าวกับข้าวไป ก็ขอเจริญพรนะโยมนะ